เคน เจ้านี่เป็น เอ็น พี ซี ของนาย หรือว่าจะเป็นเจ้าห่วยคนใหม่ ถ้าเป็นตัวละครใหม่แล้วก็ พวกเราต้องเล่นเพลงนี้ใหม่ตั้งแต่ต้นเลยนะ
ฉันไม่ทำมันอีกครั้งหรอกนะ
โอ้พระสงฆ์ดูเหมือนว่าจะมีมนุษย์คนใหม่หลุดเข้ามาในนี้แล้ว
แล้วฉันจะเอาเจ้านี่ออกได้ยังไง
แค่จับมันต่อไป มันได้ผลกับพวกเราทุกคน
นี่มันเกิดอะไรขึ้นจะฉันใส่แว่น วี อาร์ แปลกๆ แล้วตอนนี้ฉันก็มาอยู่นี่ พวกคุณเป็นใครอ่ะ ทำไมถึงถอดแว่น วี อาร์ ไม่ได้ แล้วฉันอยู่ไหน เอาหน้าเอาหน้าใจเย็นก่อน ก็แค่สิ่งใหม่ๆ ทุกอย่างมันจะโอเค พวกเราน่ะผ่านกันมาหมดแล้ว เธอเองก็คงต้องเกิดเรื่องอะไรขึ้นเนี่ย ฮะ
เอาล่ะเอาล่ะที่รักพวกเราไม่ได้อนุญาตให้คำหยาบคายแบบนั้นมาอยู่แถวนี้หรอกนะ The Amazing Digital Circus คือสถานที่ที่ทุกวัยสามารถ enjoy ได้ เธอเพื่อนฉัน เธอนั้นหลุดเข้ามาในโลกอันน่าเหลือเชื่อที่ทุกอย่างสามารถเกิดขึ้นได้ จะยกเว้นคำหยาบนะ
โอ้พระเจ้า